ค่ะ
กลัวหลายคนจะมองไหมว่าเราเอาเงินมาจากไหนถึงลงทุนแบบเปิดตัวยิ่งใหญ่พรีเซนเตอร์เยอะขนาดเนี้ย
คือพี่ดูขายของมาปีกว่าแล้วว่าแล้วก็หนูทำงานมาเนี่ยหนูก็เก็บเงินมาโดยตลอด ถ้าสังเกตจะรู้ว่าแอนนาขายของไลฟ์สดวันละประมาณ สี่ถึงห้า ครั้ง ซึ่งในแต่ละครั้งเนี่ยเราเป็นเน็ตไอดอลเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งคนดูต่อครั้งมัน สามพันถึงห้าพัน คน เราทำงานมาตลอดระยะเวลาการขายของเนี่ยปีปีนึงเต็มๆนะฮะดังนั้นเราก็เก็บเงิน เพราะว่าก่อนหน้านี้เราไปซื้อแบรนด์อื่นมาขาย เราก็รู้สึกว่าบางอย่างเราก็ได้ไม่ตรงสเปค บางอย่างเราก็ได้สิ่งที่เราไม่ชอบ บางอย่างเราก็ขายเพราะได้กระแส แต่เราคิดว่าเราควรจะขายของที่มีคุณภาพได้แล้ว เราก็เลยคิดว่าเราควรจะทำอะไรที่มันดีออกมาค่ะ
อืมการลงทุน
ข่าวกระทบกับความน่าเชื่อถือของเราไหมอะคะ ข่าวกระทบกับความน่าเชื่อถือของเราไหม
ข่าวที่เกิดขึ้น
ข่าวที่เกิดขึ้นนะนะว่า ถ้ามันมีปัญหานะคงไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้แล้วนะคงยืนอยู่ที่เดิมที่ทุกคนไม่สามารถประกันตัวหรือว่าดูแลนะได้ เข้าใจใช่ไหมคะคือ ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าข่าวเรื่องคดีที่ผ่านมาเนี่ย ตอนนี้มันอยู่ในระหว่างการสอบสวน แล้วมันก็ใกล้ที่จะจบลงแล้ว เพราะว่าเราก็ดีแคลร์ตัวเองจนจบ คนก็ถามว่าเมื่อไหร่จะโดนจับเมื่อไหร่จะติดคุก คือ เราว่าถ้าเราผิดขนาดนั้นนะเราคงไม่ยืนอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ
ครับขออนุญาตย้อนถามว่าลงทุนไปเยอะขนาดไหนครับสำหรับสองผลิตภัณฑ์ตัวนี้
แล้วอย่าง
แบรนด์นี้ใช่ไหมฮะทั้งสองแบรนด์ใช่ไหมฮะทั้งสองแบรนด์ก็ลงทุนไปไม่เยอะค่ะ เพราะว่าต้องยอมรับว่าเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์โรงงานเนี่ยเขาก็ offer ข้อเสนอดีๆให้เราเยอะ
กี่หลักคะ
ก็คือเอาง่ายๆเลยก็คือเราเครดิตได้ค่ะ
แต่หลายคนมองว่าที่ค่าตัวพรีเซนเตอร์ก็สูงอยู่
ไม่สูงค่ะ ถ้าถ้าเทียบกับการต้องจ่ายแอนนาจ่ายเป็นงวด ค่าตัวพรีเซนเตอร์เนี่ยแบ่งเป็นสามงวด ไม่ใช่ว่าจ่ายก้อนเดียวแล้วตุ้มเลย เราแบ่งเป็นสามงวดค่ะ ดังนั้นก็คือไม่ได้สูง
ถึงแปดหลักไหมคะ
คาดหวังกัน
ไม่ถึง แต่ว่าก็ไม่ต่ำไม่น้อย
อันนี้เทหมดหน้าตักเลยมั้ยถือว่า
ก็เทหมดหน้าตักนะ คือกระเป๋าบงกระเป๋าแบรนด์อะไรก็ไม่ไม่เหลือเลยอะขายหมด
คาดหวังกลับมาเยอะ
เอาจริงเหรอ
มาลงทำธุรกิจเพราะคิดว่ายังไงทำธุรกิจมันก็ต่อยอดตัวเองได้
จริงๆเราคาดหวังแค่ไหนกับสิ่งที่เราลงทุนนะวันนี้
คาดหวังนะคะคาดหวังมากๆเลย เพราะว่าเราทำเต็มที่ ก่อนจะออกมาเป็นผลิตสินค้าเนี่ยเราเราทำหลายอย่างการบ้านเราเยอะมาก เพราะว่าเราเคยรีวิว เราเคยผิดพลาด เราเคยทำอะไรหลาย ๆ อย่างมาแล้วมันไม่ถูกต้อง วันนี้พอเราจะทำอะไรที่เป็นของตัวเองตัวเองคนเดียวจริง ๆ เนี่ย เราต้องทำให้มันถูกต้องที่สุด เพราะว่าเราไม่ได้รู้จัก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราไม่ได้มีแบ็คเราไม่ได้มีใคร เราต้องทำตัวเองให้ขาวที่สุด ยิ่งขาวเท่าไหร่เนี่ยสินค้าเราก็ยิ่งไปได้ไกล
แต่มันก็มีดัง
แต่มันแต่มันอึดอัดหรือกดดันไหมกับคนที่แบบว่าจับตาว่าการเคลื่อนไหวของเราแต่ละก้าวย่าง
เออ
อุ๊ยไม่กดดันเลยนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะหลายคนวิจารณ์นานนะ แต่ว่าหลายคนก็ให้การยอมรับ คือ เราเป็นคนที่ต้นทุนเราต่ำอ่ะพี่ๆนักข่าวทุกคนอ่ะจะรู้อยู่เราอยู่กันมานานแอนนาเริ่มจากการเป็นนักข่าวผมสั้นเงินเดือนหมื่นห้าแล้วมาถึงจุดนี้ได้อ่ะแอนนาว่าแอนนามาไกลมากแล้วนะ
ครับ
ดังนั้นน่ะแอนนาไม่มีอะไรจะเสียค่ะแอนนาก็ทำทุกอย่างเต็มที่มาตลอด
เรียกว่าเผชิญกับดราม่าได้ใช่ไหมครับเวลาจะขยับตัวทำอะไรก็จะมีแต่ดราม่าเกิดขึ้นมาตลอดตามมา
คือพี่ว่าพระอินนท์ดินพายังโดนบูลลี่นับภาษาอะไรกับเรา
อ่า
คือพี่ว่าเดี๋ยวนี้วงการอ่ะมันเราต้องยอมรับว่าความคิดเห็นมันหลากหลาย
ครับ
แต่บนความคิดเห็นที่หลากหลายนั้นก็ต้องเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันด้วยค่ะ
แต่ว่าแอนนายืนยันว่าสิ่งที่เราทำไม่ได้เป็นการขายฝันหรือว่าไม่เป็นการแบบว่ามานั่งพูดไปวันๆอย่างนี้ไม่ใช่
อ๋อเราไม่มีการมาบอกว่าอ๋อมาขายกับเราเดี๋ยวคุณจะได้เงินเท่านั้นเท่านี้เราไม่บอกค่ะเราบอกอย่างเดียวว่าถ้าขี้เกียจก็คือไม่ต้องมาแล้วก็ถ้าคิดว่ามีเงินมาแล้วจะซื้อแบรนด์เราไปได้ก็ไม่เอาเพราะว่าเราต้องการคนขยันไม่ใช่ทำมาหากินเพราะเราเป็นคนขยัน
เห็นว่าหลังจากเปิดเปิดแบรนด์นี้เสร็จแล้วเห็นว่าอยากจะได้บ้านอีกหลังนึงคนก็จะบอกว่าทำไมพี่แอนนาถึงอุ้ยรวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ โอ้ยบ้านหลังที่อยู่ปัจจุบันเช่าอยู่ถ้าเราจะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งเพื่ออยู่อาศัยมันไม่แปลก
เออ
พุดเดิ้ลกู้ผ่านแล้ว
<laughs> ดูจะกดหยดให้กูอีก
ดิฉันก็อยากจะกู้ผ่านบ้าง
เออ
ก็แค่นั้นเองค่ะ
รู้ รู้สึกว่าเรารวยเร็วไหมคะ
รวยเร็วไหมไม่เร็วนะถ้าเทียบกับอินฟลูเอนเซอร์ที่ทำงานแบบเราอะ
อ่า
เรารวยน้อยสุดด้วยซ้ำลองไปเทียบได้เลยใครก็ตามที่เป็นคนตามสองล้านสามล้าน
อ่า
อ่า
แล้วก็ เทียบกับเราอะเรามีน้อยมากเลยนะถ้าเทียบกันแล้วเราทำเราทำงานวันหนึ่งอะขายของออนไลน์รีวิวสินค้าทำพิธีกรเราทำเยอะมากแต่คนบอกว่าทำไมเรารวยจังซึ่งเราคิดในใจทำไมคนอื่นเขาเปิด
อ่า อ่า
unbox กระเป๋าเป็นสิบใบไม่เป็นไรไม่รวยแต่ในขณะที่เราไม่เคย unbox กระเป๋าสักใบเลยยังไม่เคยซื้อของอะไรเป็นเรื่องเป็นราวรวย
แอนนากังวลใจไหมเพราะตอนนี้มันมีข่าวว่ารวยเร็วรวยเร็วรวยเร็ว
แล้วตอนนี้คน เออ
เรามองว่าเขามองเห็นว่าเรายังไงก็รวยแน่ๆ
พี่แอนนาแล้วมีคนจับตามองเส้นทางการเงินของเราไหมอะในการจะแบบทำธุรกิจหรือลงทุนอะไรอย่างเงี้ยมี
รู้พวกนี้เหรอ
ก็สามารถตรวจสอบได้ทุกบาททุกสตางค์ค่ะเพราะว่า
เพราะมีโปร่งใสแน่นอน
เพิ่งไปผ่อนสรรพากรหมด
อ่า
อยากให้ตรวจสอบเพราะว่าเพิ่งไปผ่อนจ่ายสรรพากรหมดเมื่อเดือนก่อน
อ๋อ
อ่า
สามารถแจกแจงบัญชีได้
แล้วก็อยากให้เช็คบูโรด้วยจะรู้ว่าเป็นหนี้อยู่ยังไม่ปิดเลย
พี่แอนนาคะขอย้อนถามเรื่องบ้านอย่างเรื่องบ้านอ่ะตั้งเป้าไว้กี่ล้านคะหลังนี้
กับบ้านหลังใหม่ที่จะซื้อ
บ้านหลังใหม่ที่จะ
หลังใหม่ใช่ไหมคะ
ที่ที่มีแผนจะซื้อ
ใช่
สิบกว่าค่ะ
อะครับ
สิบกว่าก็ขอกู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตอนนี้มีธนาคารหลายธนาคารบอกว่ากู้ไหมกู้เรากับเราไหมเราก็ดีใจมากมีพนักงานเขาเรียกว่าเป็นเป็นเซลล์ธนาคารนะ
สิบกว่า
inbox มาเยอะมากให้กู้ด้วยเราก็ขอบคุณแต่ว่าเครดิตเราไม่ได้ดีขนาดนั้นเพราะว่าเราเคยเครดิตติดบูโรมาก่อน
ความความฝันสูงสุดของพี่แอนนาในการทำงานเยอะๆคืออะไรอ่ะเอาเงินไปไหนเอาไปทำอะไรอยากได้อะไรในชีวิตที่สูงที่สุดเลย
ความฝันอันสูงสุดในชีวิตใช่ไหมคะคืออยากมีเงินมากๆแล้วก็ดูแลพ่อแม่ดูแลคนในครอบครัวได้ แล้ว ก็วันหนึ่งอยากอยากมีโอกาสในการไปถือศีลอยู่ที่ไกลๆอ่ะก็ยังย้ำนะว่าอยากอยู่ที่ไหนก็ได้ที่ไม่มีคนมาบูลลี่เราแล้วก็แบบใช้ชีวิตแบบสมถะ
ครับ
คราวที่แล้วออกข่าวว่าจะไปอเมริกา
เออ
อเมริกาไม่ให้ไปแล้วนะ
เออเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยมันเกิดอะไร
แล้วยังไงครับเอา
อ่า
ขึ้น
จะถามอยู่พอดีว่า
เขาบอกว่าเราจะไปอยู่ไง
อ่า
คือตอนนี้เดินทางออกนอกประเทศไม่ได้เลยเหรอครับหรือว่ายังไง
ออกนอกประเทศได้ปกติค่ะแต่ว่าไปอเมริกาไม่ได้ค่ะ
ก็คือเข้าอเมริกาไม่ได้หรือไม่ผ่านดูไบ
คือเราไปดูไบแล้วตอนก่อนตอนที่ดูไบอ่ะมันมีเหตุการณ์ก็คือเราอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำหญิง
อ่า
แล้วผู้ชายประมาณสามสี่คนก็วิ่งเข้ามาในห้องน้ำแล้วบอกว่าเคาะประตูเราเฮ้ยมีเรื่องอะไรหรือเปล่ามันน่าตกใจมากเพราะเคาะประตูใหญ่โตมากเขาก็บอกว่าเราใส่ผ้าหนูออกไปแล้วบอกว่าเราควรอาบน้ำห้องน้ำชายแล้วเขาก็ล้อมเราอ่ะ
อ่า
อ๋อ
พาไปอาบน้ำห้องน้ำชาย แล้วหลังจากนั้นพอเราจะขึ้นเครื่องก็ดูมีปัญหาไปหมด
มันเกี่ยวกับเพศสภาพของเราที่เขาไม่เข้าใจเหรอครับหรือยังไงมันก็เลยทำให้
คือประเทศเขายังไม่ได้เปิดรับเรื่องนี้เขาผิดมันเป็นเรื่องผิดผิดศาสนาเราเข้าใจได้ค่ะ
อ๋อ
แต่จริงๆก่อนหน้านี้ถ้าเคยไปมันมีปัญหา
จริงๆเรา
ไม่เคยไปค่ะดูไบไม่เคยไปเลย
ไม่เคยไปลงเครื่องที่ดูไบแล้วไปต่อ
ไม่เคยไม่เคยค่ะเพราะว่า
แต่เรามีวีซ่าไม่ใช่เหรอครับพี่นา
วีซ่าก็ไม่มีค่ะดูไบเป็น transit เป็น transit
แค่เปลี่ยนเครื่อง
แต่จะไปอเมริกา
เป็นแค่ต่อเครื่องอืมแต่ว่าพี่พี่แอนนายังยืนยันใช่ไหมครับว่าพี่แอนนาสามารถเดินทางออกนอกประเทศได้เพราะว่าหลายๆคนมองว่าเกี่ยวกับเรื่องคดีก็เลยแบบว่าทำให้เราติดเรื่องนี้
ใช่ อ๋อเรื่องคดีเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันยังอยู่ในชั้นสอบสวนแล้วก็มันยังอยู่ในชั้นตำรวจซึ่งตอนนี้เราก็
ครับ
declare ตัวเองไปแล้วว่าเราคืนเงินผู้เสียหายไปทั้งหมด
หมดแล้ว
คนที่คืนไม่ได้คือคนที่ติดต่อไม่ได้แล้วก็คือทำไมถึงติดต่อไม่ได้ก็งงเหมือนกันซึ่งเงินร้อยเดียวอ่ะเราจะโกงทำไมคุณคุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหม
ครับ
คือร้อยเดียวเราก็คืนคืนไปให้จบหมดไม่มีลอตเตอรี่เราก็คืน
เออ
ซึ่งเราไม่ได้เพิ่งมาคืนตอนมีปัญหาเราคืนตั้งแต่วันแรกที่เรารู้ว่าเรามีปัญหาดังนั้นเรื่องคดีเนี้ยแอนนาไม่ห่วงไม่กังวลเลยเพราะว่า มันไม่มีผู้เสียหายอ่ะแล้วเราไม่ได้ตั้งใจจะเขาเรียกว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรแบบที่ไม่ดีอ่ะเออ
แล้วพี่เข็ดกับการเดินทางไหมครับหรือว่ามีแผนที่จะเดินทางออกนอกประเทศไปที่ไหนอีก
ก็ยังมีเรื่อยๆค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ยังเดินทางไปไหนได้ได้ทุกที่เลย
ก็ยังจะมุ่งหน้าเกี่ยวกับเรื่อง cast งานอะไรเหมือนเดิมไหมครับหรือว่า
ก็ต่อไปคือถ้าจะไปทำงานก็จะขอวีซ่าทำงานให้ถูกต้องค่ะ
แอนนาจริงๆพี่ถามหน่อยว่าเขาให้เหตุผลไหมว่าทำไมเขาถึงไม่ให้เราเปลี่ยนเครื่อง
เขาไม่บอกเหตุผลอะไรเลยเขาบอกแค่ว่าทาง immigration ทางอเมริกาไม่ให้เข้า
แล้วเสียหายไปเยอะ
แล้วแล้วมีคนมาบอกว่าเข้าไม่ได้เพราะว่าเราไปบ่อยหรือเปล่าหรือว่าเราอยู่เกินแอนนากับแม็กมีไทม์ไลน์การเดินทางเหมือนกันหมดแต่แม็กเข้าได้แต่เราเข้าไม่ได้
อ๋อ
อืมจริงๆการที่เราไปอเมริกานี้เราไปทำอะไรครับ
ไปอเมริการอบล่าสุดจะไปเที่ยวค่ะรอบล่าสุดจะไปเที่ยวคือหนึ่งจะไปเที่ยวนัดก็จะไปพักผ่อนจะไปกับแม็กก็คือไป
ที่ อ๋อที่จะไป
แอล เอ จะไปเล่นในเนี่ย Universal แล้วก็ตั้งใจจะไปลองดูกับทางบริษัทเอเจนซี่แล้วก็คิดว่าจะไปดูพวกบ้านพวกอะไรพวกนี้ว่าเราจะไปซื้อจะไปอยู่ยังไงได้บ้าง
ครับ เสียหายเยอะไหมพี่
ก็ค่าตั๋วค่ะ
ค่าค่าตั๋ว
แล้วซื้อ first class ด้วยนะเสียดายตังค์มากกว่าจะตั้งกว่าจะยอมเสียเงินซื้อ first class ได้คิดในใจว่าเดี๋ยวจะทำรีวิวก็ถ่ายแล้วแต่แบบขึ้นเครื่องลงเครื่องสุดท้ายไปโดน โดนตักในห้องน้ำหญิงก็
เออ
คลิปรีวิว first class หายไปเลย
แต่เราอธิบายเขาฟังเรียบว่าเราเป็นยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขาเขาไม่ได้ฟังคือเขาไม่ฟังค่ะเขา
ไม่ฟังเลย
ต่อให้แปลงเพศต่อให้โชว์เพศเพศสภาพให้เห็นเลยว่าเราเป็นผู้หญิงก็ห้องน้ำชายค่ะ
ส่งกลับ
จริงๆมันเสียความรู้สึกไหมอ่ะ
ก็ตกใจแล้วสะอึกแต่ว่าเราเคยโดนแรงกว่านี้มาแล้วตอนไปอินเดีย ก็คือมีผู้ชายมาลูบเป้าเราเราก็ลูบสองสามรอบเราถามว่าทำไมต้องทำขนาดนี้เขาบอกว่าเขาต้องเช็คอาวุธ ก็งงเหมือนกัน
เช็คอาวุธเช็คอาวุธเช็คอาวุธ
ว่าทำไมเอาอาวุธเราอยู่ตรงเป้าหรอ
เจออาวุธไหมคะ
อะไรนะฮะ
เจออาวุธไหมคะ
เจออาวุธใหญ่เลย
ไม่เจอค่ะเจอเจอน้องสาว
เออ จริงๆแล้วหลังจากนี้ถ้าจะไปมันจะต้องวางแผนการเดินทางยังไงบ้างสำหรับตัวเรา
จริงๆแล้วกฎหมายประเทศไทยควรดูแลเรื่องเพศสภาพของคนที่เป็น
ถ้าไปอเมริกาอีกรอบ
แอล จี บี ที ที่แปลงเพศได้แล้วนะ เพราะว่า โลกไปไกลมากแล้ว จนนายกก็คือจะเปลี่ยนอีกแล้ว แต่ว่าประเทศไทยก็คือยังอยู่ที่เดิม ยัง ชายชายหญิงหญิงแต่งงานกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราหันมามองแล้วเราก็หดหู่อะค่ะ
อืมแล้วการเดินทางไปอเมริกาครั้งหน้ามันจะต้องไปยังไง
ก็ไม่ไปค่ะ
อ่ะ
อ้าวมันมัน
คือมันมีบินตรงไหมมันมี
มัน
เอออาจจะต้องมีไป
ดิมันมีบินตรง
ก็เรา
เดินแบบ
เหมือนที่เราเคยไป
plan ใช่ไหมฮะว่าเราจะทำวีซ่าไปอยู่ใช่ไหมฮะตอนนี้เราคุยกับเอ็มอาทนาย
เออ
immigration ว่าเราจะทำยังไงดีที่เราจะไปสามารถวีซ่าลงทุนเนี่ยต้องทำไงทำไงได้บ้าง
ค่ะ
ก็ปรึกษาอยู่แต่ถ้าไม่ให้ไปก็ไม่ไป
คือตอน
เพราะว่าไม่ได้มีประเทศอเมริกาประเทศเดียวที่ให้เราอยู่ได้ มีหลายที่ทั่วโลกที่พร้อมจะให้เราไปลงทุน
เปอร์เซ็นต์กับอเมริกาก็คือ
ไม่ไม่ไม่อยากไปแล้วใช่ไหม
เป็นศูนย์หรือยังหรือว่าน้อยลง
คือเราเราเรารู้สึกว่าเราเคารพในการตัดสินใจเขา
ค่ะ
เราดวงเราอาจจะไม่ได้แบบไปตรงนั้นก็ได้ อาจจะไปที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็ลงทุนได้ทุกที่ถ้าเรามีเงิน ตอนนี้ก็หาเงินค่ะ
จ้ะเพราะ
แต่เราก็เคยไปมาแล้วนี่
อเมริกาใช่ไหมคะโอ้ไปเป็นสิบรอบ
เคยไปแต่ว่านางบินตรงไง
เพราะเราก็มีวีซ่าไม่เราก็มีวีซ่าอยู่แล้วนี่
มีวีซ่าอยู่แล้วค่ะ
ปกติไปเปลี่ยนเครื่องที่ญี่ปุ่น
ปกติเปลี่ยนแค่ญี่ปุ่นค่ะก็ไม่เคยมี
อ๋อปกติ
อ๋
ปัญหา
เปลี่ยนอ่า
อ
โดนดูไบเล่น
เออใช่
เล่นงานเลย
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรก็ถ้าสมมติว่าไปญี่ปุ่นรอบนี้แล้วเข้าได้ก็แสดงว่า
ก็
อ่าตามที่ทุกคนเข้าใจ
ตามที่บอกไปขอบคุณนะคะพี่แอน
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
นา